ธันวาที่หลังห้ามโยนเข้าใจไหมคะธันวาเอ้าไหมคะธันวาเอ้าห้ามทำพี่ ธันวาครับธันวาครับร้องไห้ทำไมครับ ใครทำครับ ครับ ไม่ทำอะไรลูก
น้องดีน่ะ
ไม่ตี
น้องดีเลยน่ะ
ตีแรงอะไรตีน้อยๆเมื่อกี้ธันวาทำอะไรผิดครับ พี่เกลพี่เกลมานี่หน่อยพี่เกล
อืม
น้องทำอะไรผิดเมื่อกี้คะ
เมื่อกี้คุณพ่อให้เอาโทรศัพท์ไปให้คุณพ่อแล้วน้องโยน
น้องโยนใช่ไหม ไอโฟน ใช่ไหมคะเกือบแตกเลย ใช่ไหมแต่ว่าโยนหลายรอบแล้วนะคะทุกคน
แต่ก็ไม่
แม่เกดก็เลยแปะไปเบาๆแต่ว่าน้องไม่ค่อยไม่เคยโดนตีนะไม่ก็เลยต้องเอาโดนัทปลอบใจนะคะหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับตอนนี้หยุดหยุดร้องหรือยังครับพี่ทัน
น้องเกียวร้องแล้วไม่ต้องซื้อโดนัทให้น้องเกียวนะ
<laughs> โอ้โดนัทมีตั้งหลายอันเลยไปกินเลยลูกปะซื้อมาตั้งหลายกล่องอ่ะเออถ้าว่าที่หลังห้ามโยนเข้าใจไหมคะธันวาเอ้าธันวาเอ้าห้ามทำพี่ ขอโทษครับก่อนแล้วพี่เกดจะรักรักพี่เกดจะรักรักน้องขอโทษครับก่อนเร็ว ขอโทษครับ เอ้า
โอ้
พี่เกดสงสารน้อง คนรักน้องสองพันยี่สิบสอง
อืม
โอ้กอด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 รักกันรักกันอร่อยไหมครับ อร่อยอร่อยเออ <laughs> ที่หลังห้ามโยนเข้าใจไหมคะธันวา โอเคไหมครับบอกก่อนโอเคครับเออโอเคเก่งมากเมื่อกี้ธันวาร้องไห้ยังไง
อืม อืม
<laughs>
อืมอืม โอ้เอา
เอ้า